ทัวร์ลงยับนพนายางกูร เผยสนใจศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ เคยทำพิธีกรรม อายาวัสกา ดื่มน้ำรากไม้ เหมือนทดลองตาย โซเชียลถก นับเป็นสารเสพติดไหม วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นดราม่าร้อนแรง ถกสนั่นบนโลกออนไลน์ในขณะนี้กันค่ะ เมื่อศิลปินหญิงสายติสต์อย่างสาวนท พนายางกูร หรือที่รู้จักกันในชื่อนทเดอะสตาร์ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตของเธอ ผ่านทางรายการปาเต็ดทอล์กเผยการเยียวยาตนเอง ผ่านการทดลองเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ อาทิจิตวิญญาณ จักระมนุษย์ ศาสตร์การบำบัดด้วยเสียง พร้อมกันนี้นะคะ นทยังเล่าว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ เธอเคยร่วมทำพิธีกรรม อายาวัสกา โดยเธอเล่าว่า อายาวัสกาคือพิธีกรรมที่จะต้องดื่มน้ำสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่ถูกสกัดจากรากไม้ ที่มาจากแอฟริกาใต้ และเธออ้างว่าเมื่อดื่มน้ำสมุนไพรนี้เข้าไป จะทำให้สมองหลั่งสารที่เรียกว่า ดี เอ็ม ที ซึ่งสารนี้จะมีการหลั่งในสมองมนุษย์แค่สองครั้งเท่านั้นในชีวิตคือตอนที่เกิดและตอนที่ตาย เสมือนเป็นการทดลองตาย นำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริง นทเล่าต่ออีกว่าขณะที่ทำพิธีกรรม เธอรู้สึกถึงความตายจริงๆ เหมือนกำลังหายใจเฮือกสุดท้าย และได้รู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสรรพสิ่ง เราคือธรรมชาติ การทำพิธีกรรมนี้จะต้องมีผู้นำจิตวิญญาณที่เชี่ยวชาญมาก เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หากสนใจทำต้องศึกษาอย่างดี และทดลองทำกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น และควรทำในที่ปลอดภัย ไกลธรรมชาติ ที่สำคัญควรมีแพทย์ในระหว่างการทำพิธีกรรม ซึ่งเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะคะ ก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากว่า พิธีกรรมดังกล่าวรวมไปถึงการอ้างถึงน้ำสมุนไพร กระบวนการกระตุ้นการหลั่งสารในสมอง ที่เธออ้างถึงนั้น เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยหรือไม่ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า คนรวยทำเท่ากับเทอราพี คนจนเรียกว่าหลอนยา จบ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทางรายการไม่ได้สแกนเลยเหรอคะ ว่าเรื่องที่ทางแขกรับเชิญพูด และทำเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และความจริงถ้าลบคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษออก มันคือการพียาหม้อนี่เอง อยากให้ทีมงานพิจารณาด้วยค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า ดี เอ็ม ที ผิดกฎหมายที่ไทยไม่ใช่เหรอ เราสามารถทำคอนเทนต์ประสบการณ์ทดลองสารออกฤทธิ์ยากล่อมประสาทที่ผิดกฎหมายออกสื่อแบบนี้ได้ด้วยเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าชาแมน เรียกดูดีมากเลยอะแปลไทยก็หมอผีนี่เอง เข้าใจว่ามันต่างวัฒนธรรมกัน แต่ควรขึ้นคำเตือนหน่อยนะ ว่าสารนี้มันผิดกฎหมายในประเทศไทย และเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เล่าด้วยความภาคภูมิใจ ว้าว just wow คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารายการสัมภาษณ์แรกในไทยที่พูดถึง ดี เอ็ม ที แบบ Educate สุดยอดมากครับ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าหลอนยาแต่บอกบำบัดคนรวยอะเนาะ คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่า ดี เอ็ม ที ถือว่าเป็นการกินยาหลอนประสาทไหมนะ ไม่เพียงแค่คอมเมนต์ในคลิปใต้ YouTube เท่านั้นนะคะ ประเด็นนี้ยังสร้างการถกเถียงในแพลตฟอร์ม Twitter ซึ่งตั้งข้อสังเกตในลักษณะเดียวกันคือการทำพิธีกรรมและสารดังกล่าวเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยหรือไม่ และวิจารณ์ไปถึงรายการว่าควรมีการขึ้นคำเตือนแนะนำที่เหมาะสมเพื่อป้องกันเยาวชนเลียนแบบสำหรับสาร ดี เอ็ม ที ที่มีการอ้างถึงในคลิปดังกล่าว ทางกรมควบคุมวัตถุเสพติดได้ให้ข้อมูลไว้ว่าวัตถุออกฤทธิ์แบ่งเป็นสี่ประเภทคือ วัตถุออกฤทธิ์ในประเภทหนึ่งเป็นสารที่มีศักยภาพในการก่อให้เกิดการใช้ยาในทางที่ผิด มีความเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพสูง และไม่มีการใช้ทางแพทย์ ส่วนใหญ่มีฤทธิ์หลอนประสาทได้แก่ เมทคาลีน ไซโลไซบิน ดี เอ็ม ที ดี อี ที คาทิโนน เป็นต้น กฎหมายจึงห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง วัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสอง เป็นสารที่มีศักยภาพในการก่อให้เกิดการใช้ในทางที่ผิดสูง มีอันตรายต่อสุขภาพมาก หากใช้ไม่เหมาะสม หรือไม่อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ประกอบวิชาชีพ เช่นมีประโยชน์ทางการแพทย์ได้แก่ เฟนเทอร์มีน มิดาโซแลม โซพิเดม เมทิลเฟนิเดน คีตามีน ซูโดอีเฟดีน เป็นต้น กฎหมายห้ามมิให้ผู้ใดผลิตขายนำเข้า หรือส่งออก ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสอง ยกเว้นกระทรวงสาธารณสุข หรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงสาธารณสุข วัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสาม เป็นยามีประโยชน์ทางการแพทย์ แต่มีศักยภาพในการก่อให้เกิดการใช้ในทางที่ผิดปานกลาง เช่น อะโมบาบิทอล เพนโทบาบิทอล เพนตาโซซิน เป็นต้น วัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสี่ เป็นยาที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ และศักยภาพในการก่อให้เกิดการนำไปใช้ในทางที่ผิดต่ำ เช่น ยาไดอะซีแพม ลอลาซีแพม คอราซีแพม เป็นต้น กฎหมายห้ามมิให้บุคคลใดผลิตขายนำเข้าหรือส่งออก ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสามหรือสี่ หรือนำผ่านวัตถุออกฤทธิ์ทุกประเภท เว้นแต่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้ไม่ใช้บังคับแก่ผู้ประกอบผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ชั้นหนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หรือผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ หรือสาธารณสุขอื่น ที่มีวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสามหรือสี่ไว้ในครอบครอง ในปริมาณที่กฎหมายกำหนด เช่น อะโมบาบิทอล ครอบครองได้ไม่เกิน สิบ กรัม ยาไดอาซีแพมครอบครองได้ไม่เกินสิบกรัมลอลาซีแพมครอบครองได้ไม่เกินสองกรัมเป็นต้นการผลิตขายนำเข้าหรือส่งออกโดยกระทรวงทบวงกรมหรือสภากาชาดไทยการมีไว้ในครอบครองหรือใช้ประโยชน์ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสามหรือสี่ตามหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมหรือสภากาชาดไทยซึ่งหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ